สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ รายงานตัว YouTube ด้วยค่ะนะคะ โอ้ยนะคะมื้อนี้ยังเดินทางบ่ถึงเลยนะคะ มาพักครึ่งทางนะคะ ตอนนี้อยู่นครสวรรค์นะคะ เพราะว่ารถมันติดหลายค่ะนะคะมื้อนี้รถติดหลายนะคะ ติดบ่กระดิกเลยนะคะพี่พลอยก็เลยได้นอนนครสวรรค์นะคะ คืนหนึ่งเนาะพักครึ่งทางว่าไปอย่างเนาะนะคะ แล้วยังมีธุระอีกนะคะ มันยังไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องเดินทางไปสระบุรีอีกนะคะ ยังบ่ถึงดอกนะคะ ยังบ่ถึงดอก <laughs> ยังเหลืออีกหลายมื้ออยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับน้องเนาะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็ยังคุยยังมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องอยู่นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ หลายคนโทรหากันใหญ่เลยว่าพี่พลอยจะขึ้นบ่พี่พลอยจะขึ้นบ่พี่พลอยคือบ่ขึ้นนั่นเองนะคือถอดกันเนาะแต่ว่าพี่พลอยก็บอกว่าให้ป๋าร้องขึ้นก้อนให้ใครขึ้นแทนก็ได้ว่ากี่เนาะ อ่ะก็เป็นแบ่งกันไปเนาะอ่าเป็นยังไงแดพวกเขานะคะสาใจบอบ่สนใจอีหยังทั้งทั้งนั้นเด้อนะคะพวกเขา เอฟซีน้องหล่าเนาะ เอฟซีเป็ดน้อยนะคะ เป็นยังไงแดนะคะ เพลงออกมาวานตอนเก้าโมงนะคะมื้อนี้ก็สองหมื่นจะสามหมื่นอยู่แล้วนะคะจะสามหมื่นอยู่แล้วเนาะพี่พลอยเบิ่งอยู่จะสามหมื่นเท่านั้นนะคะพี่พลอยเบิ่งอยู่เนาะ นั่นนะคะใกล้แล้วนะคะ เป็นยังไงแดนะคะ พอหัก <laughs> พอหักน้องหลาอ่ะบ่เว้าแล้วนะคะ พอหักน้องหลาก็บ่อยากเว้าดอกเนาะนะคะก็ต้องไปบอกไปสอนเขาดอกเด้อนะคะ พอหักกับบางคนน่ะนะว่าได้ว่าไผเด้อนะคะคำว่าพอหักก็มีหลายเนาะนะคะ พอหักของเขาก็มีหลายคนนะคะ พอหักน้องหลาเนาะนะคะ ก็บ่ต้องไปบอกสอนน้องเขาดอกนะคะ อ่านะคะน้องเขาบ่ได้ไปฟังดอกนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าบอกสอนดีน้องเขาก็จะฟังนะคะ ถ้าบอกสอนบ่ดีนะคะก็ต้องไปไปบอกเขาดอกนะคะ เสียเวลาเปล่านะคะ อ่า บอกสอนแบบผลประโยชน์นะนะคะ แล้วก็เว้ามาเว้าอหย่างขึ้นมา เผลอๆวันที่หนึ่งบ่อาจจะบ่ได้ขึ้นว่าแต่เด็เจ้าฮู้จังใดว่าเขาบ่ได้ขึ้นอ่าเจ้าฮู้จังใดเจ้าเป็นผู้จัดการบ่เจ้าเป็นพอเขาระดับไหนเป็นพอแบบไหน เจ้าเป็นผู้จัดการบ่นะคะอ่านะคะ ต้องถามไปทั้งเจ็ดหนึ่งคุณนะคะ ต้องถามไปทั้งเจ็ดหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องถามไปทั้งคุณเพราะว่าเจ็ดหนึ่งก็อยู่ทั้งคุณเนาะก็อยู่ก็เกี่ยวกับสปททั้งคุณเนาะเขาหูจักกันดีเนาะก็เป็นโมเป็นหยังกันอยู่นะคะอ่านะคะ คือบ่ฮู้ดีแท้นะคะอาจจะบ่ได้ขึ้นก็ได้นะคะคิดจังไดเนาะเป็นพ่อฮักแบบไหนเนาะคิดคิดทำลายน้องนะคะพอบ่ได้ตรงใจแล้วนะคะก็ว่าน้องต่างๆนานานะคะ ว่าน้องพูดว่าน้องต่างๆนานา อ่าว่าต่างๆนานาจิสอนตื้อๆดอกก็ต้องมาสอนเขาสอนตัวเองนะแต่ตัวเองบ่ดีแล้วก็ต้องมาสอนเขาเด้อนะคะถ้าฮู้ว่าตัวเองบ่ดีแล้วนะคะ เขาว่าเพื่อผลประโยชน์นะคะ เขามาสิบ่หามให้น้องหามให้น้องบ่ให้ฮักคนพุ่นบ่ให้ฮักคนพี่นะคะ อยากให้ฮักเพิ่นผู้เดียวนะคะอ่านะคะ หลักฐานก็มีโชว์อยู่เนาะนะคะอ่านะคะบ่ให้น้องลาไปฮักคนอื่นนะคะ อยากให้ให้น้องลาไปฮักอยู่ผู้เดียวนะคะ อ่าว่าอยากไปให้น้องหล่าไปฮักแค่ว่าแต่สองคนนั่นอย่างประมาณนี้สองคนไหนก็บ่ฮู้ดอกนะคะอ่าอยากจะให้น้องหล่านะฮักตัวผู้เดียวนะคะเอ๊ะมันถูกต้องปะเนาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะพลอยก็จะขอบอกเด้อว่าอยากว่าไผดอกนะคะเรื่องนี้นะคะอ่าคุณจะเป็นระดับไหนก็ตามแต่นะคะแต่ว่าพวกเขาจะตีตาตาอยู่แบบนี้นะคะคุณก็เว้าบ่ถือคือกันบ่ถือบ่ถือก็ที่ว่าคุณเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วเป็นระดับผู้บาอาจารย์เป็นระดับผู้ใหญ่แล้วที่มาสั่งสอนลูกนะคงจะยากอยู่ดอกเห็นคุณเว้าอยู่นะคะเห็นผู้เว้าอยู่นะคะว่าจะเอาแบบตามใจคุณนะคงยากนะคะอ่านะคะเพราะว่าได้ยินอยู่นะคะที่สั่งสอนจังสั่นค่อยๆสอนเอาจังสอนสิจะจังตุนจังตีนะคะบ่ต้องมาสอนเขาดอกนะคะเพราะว่าบ่เป็นจังสั่นมันบ่เป็นตามที่ว่าคุณคิดเลยขนาดคุณพูดออกมานะคะยังว่ามันเป็นไปบ่ได้เลยพวกเขายังคิดว่าเป็นไปบ่ได้เลยอ่านะคะประมาณนั้นนะคะไม่ต้องไปสั่งสอนเขาดอกนะคะเฮ็ดอีหยังก็อยากจะได้นาผู้เดียวก็บ่แม่นค่ะนะคะเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่นะคะที่อยากได้นาผู้เดียวก็บ่แม่นค่ะนะคะและอีกอย่างหนึ่งสมัยก่อนที่ว่าไล่ขายบัตรขายขายขายอีหยังกันเนาะตัวกันขายบัตรขายอีหยังช่องไหนที่ขึ้นมาก็ขายบัตรขายบัตรอ้าวว่าออกมาได้จังไดว่าออกมาบอกว่าไม่ต้องไปขายหรอกบัตรนะไม่ต้องไปพูดขายหรอกบัตรนะ ไม่ต้องไปขายหรอกยังไงเขาก็ซื้อกันหมดอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในนี้ทุกคนทุกคนน่ะก็ซื้อกันหมดอยู่แล้ว ไม่ต้องไปขายหรอกบัตรเอ๊ะคำนี้มันบอกมาจังไดในนี้เหรอก็ยังงงอยู่ตั้งแต่มือแรกตะอึกคือกันนะคะเอ๊ะคำบอกนี้มาใดมาจังได ไม่ต้องไปขายมาหรอกบัตรนะนะคะไม่ต้องขายหรอกบัตรนะคะ ถ้าคนก็จะซื้อเนี่ยอยู่ในช่องเนี้ยสองร้อยกว่าคนเนี่ยเขาก็ซื้อว่าสันเดนะคะเอ้าถ้าโตบอกขายบัตรนะพวกเขาจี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 หู้กันบอกตัวก็ต้องเว้าตัวเราเรา เอฟ ซี เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็เรื่องของเขาแต่โดยมาก เอฟ ซี ทุกคนจะซื้อหมดนั่นแหละนะคะว่าต้องย่านนะคะ เอฟ ซี น้องหล่าน่ะหลายนะคะถึงว่าจะเป็นแบบ น้องเขาก็มีพอหักพอพอหักแม่หักกะหลายนำนะคะแต่ว่าพอหักแม่หักบางคนเท่านั้นนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเท่านั้นที่ว่าคิดบ่ดีนะคะเอาแต่ว่าพลอยก็บ่ได้ว่าอย่างเด้อนะพลอยนิสาก็บ่ได้ว่าอย่างดอกก็คิดบ่ดีก็ออกไปออกไปซะออกไปจากชีวิตคำหล่าออกไปชีวิตน้องซะคนที่ว่าพอหักที่ว่าแบบคิดบ่ค่อยดีนะออกไปซะอ่าพอออกไปแล้วก็ยาวก็ยาวคำหล่าไปเว้าเสียเสียหายหายอ่าเฮ็ดจะเฮ็ดให้แบบ เอฟ ซี ทั่วโลกเขาเบิ่งเอา เวลาคุณเวลาคุณขึ้นไลฟ์เวลาช่องไหนขึ้นไลฟ์คือกันนะคะคุณก็ไปคอมเมนต์กับพวกคุณนั่นแหละนะคะพวกเขาไปแอบเบิ่งกันหมดนะคะ พวกเขาพวกเขาไปแอบเบิ่งคอมเมนต์ของพวกคุณพวกคุณลือกันนะคะพอรับพวกเขาขึ้นไลฟ์นะคะพวกคุณก็มาเจาะเบิ่งพวกเขาอ่านะคะเข้าใจเด้อนะคะพวกคุณก็มาเจาะเบิ่งพวกเขาเวลาคุณขึ้นไลฟ์นะคะเดี๋ยวมือนี้คือกันนะคะเดี๋ยวมือนี้พี่พลอยจะขึ้นไลฟ์นะคะพี่พลอยจะขึ้นไลฟ์เดี๋ยวถ้าเกิดเบิ่งก่อนปลาร้องจะขึ้นบ่ถ้าปลาบ่ร้องบ่ขึ้นจะให้ขึ้นปลาร้องขึ้นที่ขึ้นไล่คือกันนะคะก็ได้ไปสนใจอีหยังเด้อค่ะนะคะอ่าพ่อฮักแม่ฮักน้องหลามีหลายที่ว่าเขาเป็นคนดีทุกมือนี่นะคะ เอฟ ซี น้องหลามีแต่คนดีๆทั้งนั้นอ่านะคะ พวกคุณมีคุณคุณมีอย่างกัน คุณว่าน้องมาตลอดเวลา คุณว่าน้องมาตลอด พวกคุณมีดีอย่างอยากหูแค่นี้ล่ะ พวกคุณมีดีอย่าง อ่านะคะ คุณมีดีอย่างอ่ะก็ไปเบิ่งช่องคุณกันละกันเวลาพวกคุณขึ้นไลฟ์นะคะ อ่านะคะ นี่บ่เกี่ยวกับช่องเฮาดอกนะคะห้องเฮามันปกติอยู่แล้วนะคะ อ่านะคะ เอาเท่านี้อยู่แล้วนะคะ ช่องคุณน่ะระดับไหนนะคะ เรามีมีมี เอฟ ซี เบิ่งกันบ่อ่าอยากหูแค่นี้แหละนะคะ เราเห็นอีหยังก็ตามแต่ค่อยๆสอนจะค่อยๆสอนไม่ต้องมาสอนเขาดอกค่ะนะคะ สอนตัวเองก่อนนะคะผู้คุณก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นำอ่านะคะไม่ต้องมาสอนน้องหลานะคะเราสอนน้องหลาก็ต้องสอนให้เป็นนำอย่าให้น้องหลาสอนกลับ บอกก่อนเด้อนะคะ จะสอนน้องหลาก็ต้องสอนให้เป็นก็ใจว่าจะให้น้องหลาสอนกลับนะคะ อายเขาอายน้องหลาเขานะคะให้เขาสอนกลับนี่มันอายเขาเด้นะคะอ่านะคะให้เขาสอนกลับนี่มันอายเขานะคะว่าจะว่าใจว่าคุณมาสอนเขา เราก็ต้องน้องๆเขาจะเตือนมันกับบ่แม่นนะคะ แล้วคุณบ่ได้ดังใจนะคะเออนะคะบ่ต้องมาวุ่นวายเลยค่ะเราอย่าอย่าคิดนะคะว่าวันที่หนึ่งนะคะ คุณว่าว่าวันที่หนึ่งนะคะเผลอๆบ่ได้ขึ้นอีกแล้วอ่านะคะ คุณเป็นอีหยังคุณใหญ่มาจากไหนที่ว่าคุณจะมาหามทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็บ่แม่นใหญ่ค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลกเบิ่งคุณพวกคุณอยู่นะคะ ว่าพวกคุณเฮ็ดอีหยังกันอ่านะคะ พวกคุณน่ะนะกี่คนกี่คนนะคะ คุณเข้าไปช่องไหนคุณไปเม่นเม่นก็มีแต่พวกคุณทั้งนั้นที่เม่นกันนะคะอ่านะคะ เอฟ ซี น้องหลาเขาบ่เม่นดอกนะคะ เขาเบิ่งเขาไปจอบเบิ่งกันซื่อๆเขาไปจอบเบิ่งเขาก็มาบอกสู่กันฟังนะคะน่าอายจิตายจิบอกให้นะคะน่าอายนะคะน่าอายสุดยอดนะคะบ่สนใจนะคะอ่าเปลี่ยนใจได้เด้อค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็บ่ต้องกลับมาเด้อนะคะ ขอบอก